อ่านั่งนั่งนี่ลูก มนมองว่ามา
พ่อขาดูดิน้ำเดือด
มองนี่มนมอง
ว้า
ไม้โอ้โหไม้ที่เราไม่ซื้อมา
ถ้าไม่เอาอาหารให้มันด้วยอ่ะแครอท
อ่ะไปคนละถุงลูก
อาหารแต่กระต่ายก็ก็ชอบเออ
ถือดีๆสิ
แต่กระต่ายก็ชอบกินแครอท ไปเร็ว ตรงนี้ ว้าว
ว้าว
ว้าวดูดิผีเสื้อ
อะไรนะ
ผีเสื้อ
ใช่โอ้ มาเร็วเอาไปให้อาปากก้ากันลูก อาปากก้าอยู่ข้างในบ้านนู้นลูก นู่นนู่นอาปากก้าอยู่ข้างในนู้นลูก
ไหน
นู่น
ไหน
โอ้
ไม่เหรอ
ครับ
วันนี้
ข้างในครับ นี่ยื่นนะตรงนี้
ไม่รู้
ยื่น
เอาปากกา
นี่มนมาด้านนี้มน นี่นี่ด้านนี้ลูกอ่ะ เอาเอาเอาแครอทให้
ไม่เห็น
เอายื่นให้ดิหนีไม่กัดลูก
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องโยนนี่ลูก ถือดีๆอ่ะไม่ดีพ่อจับมือไม่ให้โดนไม่โดน
เดี๋ยวก่อน
นี่พ่อจะเห็น
มันกัดไปเลยอ่ะ
เอาหยิบให้ดีๆไม่กลัวไม่กลัวค่ะ
เอ้ย ว่ามันแมว
ถือดีๆลูกถือดีๆ ถือดี
ไม่เอากิน
ๆถือดีๆครับมันไม่กลัวไม่กัดคอไม่ถึงลูก
อย่างนี้
ไปมวนยืดดีๆลูกไม่กลัวครับ
ไม่เป็นไรแม่มันตกเลยแต่มันเป็นเชื้อโรค
เก็บใหม่ที่ลูก ให้ใกล้ๆช้าๆลูก
แม่เอา
ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วลูกค่อยๆมวนยื่นเข้าไปอีก
ฮัลโหล
มวนยื่นเข้าไปอีกสิลูก
เดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวแล้ว
ตัวใหญ่หมอไม่ชอบอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อจับมือนี่
พ่อเดี๋ยวกันพ่อเดี๋ยวกันพ่อเดี๋ยวกันมาอีกทีหนึ่ง
นี่นี่ไงเออเอาให้ตัวนู้นมั่งดิ
อย่า เออ น่ารักอ่ะ
เอาให้ตัวนู้นมั่งดิ
พ่อเขาแต่ตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะหมออยากให้ตัวใหญ่
ครับเออเอาให้ตัวเขากินมั่งดิ
มันถุยน้ำลาย
อืม พี่หมูมาให้เขากินนี่ เอาให้เขากินด้วยดิไปหมดเอาถึงถึงลูก
โมไม่กล้ากับตัวใหญ่
ถึงนิดนึง นี่ไง
ถ้าทำไมตัวใหญ่มันเหมือนคนจับ
กับพี่โมไงไม่ถึงอาทิตย์แค่นั้นไม่ถึงหรอกคอเขาไม่ถึงลูก อย่าโยนทำไมล่ะลูกเก็บขึ้นมา
มันยังไม่กล้า
เก็บขึ้นมาลูกน่าดูน้องสิน่ะ
มันวันแรกอะมันไม่กล้า
ไป
เออ
แต่วันนี้พ่อจับมือเฉยๆมานี่มา หนูถือถือยาวๆดิไหนดูน้องดิน่ะน่า น่าน้องมนเก่งอ่ะ
เอาให้มั่งให้มั่งมันมันมันนี่นี่นี่
เอามน มนเก็บที่ข้างล่างก็ได้ลูก
โอ้ ย
อ่าเออนั่นแหละลูก
อุ้ยเสียมือเว้ยลงมือขาด
ไอ้พ่อ นั่นแห พี่โมให้ตัวน้อยมั่งให้ตัวน้อยมั่งลูก
ตัวน้อยได้เลยเอาแต่ของมันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อนี่เก็บข้างล่างไงลูก
ไม่เก็บอุ้ย
อ่ะพี่โมอ่ะ เก็บเก็บเอาให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กมั่ง ให้ตัวเล็กมั่งโมน
อันนี้มั่งดิ ตัวเล็ก
มนให้ตัวเล็กมั่งสิลูก
หมดแล้ว
ให้ตัวเล็กนี่พี่โมมาให้ตัวเล็กมั่งสิลูก
ตรงไหน ก็มันตัวนี้มันจะแย่งอ่ะ
โอ้ตัวขาวนี่ก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่แย่ง ให้ตัวขาว เออนั่นแหละ
ตัวนี้กินแรง อะไรของโมหมดแล้วไม่มีแล้ว
เออเออโอเคไหนดูนะนี่
จับไหม
เออจับได้ลูกจับได้นี่
เอ้ยมันกลัว ไม่เอามันแต่มันกัดแต่มันกัด มันนี่ กลัว
ตกใจหมด
จะมา
ตกใจหมด
ทำไม นี่ครับผม นั่นก็จะเป็นบ้าน
ว้าว นี่อะไรลูกมันเป็นอ่างต้องเป็นรอยป่ะเนี่ย ไปนั่งรอยข้างล่างไหม
ไม่ ว้าวสะดุด มันอาจจะมีจระเข้ก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช่เข้นั่นไงไม่มีจระเข้มีแต่เป็ด
อ๋อเหรอมันจะไป
ห่านกับเป็ดเนี่ย
ครับ
ไปให้อาหารยีราฟกัน เรามาดูภายในกันพ่อ โอเค
ข้างหน้าเลยแล้วลูกแดดร้อนแล้วครับ
เฮ้ยนั่นเองดูดิ มามาใกล้ๆจะตกน้ำ แต่ว่าโดนสลัดตกน้ำเลย เฮ้ยงั้น มันไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
มองให้ตรงนู้นที่ไปอยู่ตรงพี่โม
เอ้ยมัน มันกลัว อ่ะ โอ้ยทาง เออเออเออ
นี่อ่า
รับ เอ้ยเหรอ
วัน
อืม
ตรงนี้
โอ้ตอนนี้ข้อยาวเกินไม่เอาถ้าตัวเล็ก
ตรงนี้
ไปเลยลูกไปเลย
โมให้
บัวระวังมันกัดมืออ่ะ
หาให้แล้ว
ไม่ไม่ไม่มันถือตรงนี้ดิอย่างเงี้ย นี่ไง อาถ่ายรูปกับยีราฟไหม
อ่า
เออ เอ๊ะ เอ๊ะระวัง
พี่โมพี่โมหันหน้ามายืนนี่เร็ว ไป
ตรงนู้นกัน
ทหารใหญ่กัน อาหารไก่กัน
ยีราฟมันกินไปทั้งต้นเลย
เออ
มันนี่ไม่ใช่จะผิดอัน อามขอบ้าง
เออ เยี่ยม เฮ้ย
ต้นหนามมันไม่กลัวแทงปากเหรอ
เอ๊ะก็มีฮะ
ไม่กลัวแทงปากอะแต่มันกลัวแทงมือ ดึงเลย
เดือมั่ง
เอาไปนู่นแล้ว
เอ้าเอี่ยม ตรงนี้ โอ้
มาเร็วเร็วเร็วเอาให้เร็ว เอาให้สิลูก
เยี่ยม
โดเมนโบเซอาเจ ว้า
อ้าวอี โอ้ยเจ็บเจ็บ ตรงนี้อ่ะ
มาระวังมันเงื่อนหัวกัดมุนา
ไหน ไหนไป
อ่ะมันยังไม่เห็นกันเลย
พ่อ
กันก่อนให้อะไรกันดี ให้อาหารปลาหรือให้ อะไรดีอะ เต่า
ไม่มันเอา
หงส์ ไหนอะเฮ้ยบาริโม น่ะ
ว้าว
แล้ว พ่อลองไปดูเต่ากันไหมครับผม
นี่อันนี้เป็นกวาง
โอ้ยอยู่ปลาคาร์ฟเยอะเลย ไหน
ครับ
นี่ไง
เฮ้ยจริงๆเลย มาครับ
นี่กวางลูก
นู่นลงกวางขีด
พ่อดูดิมาครับ
กวางอาบน้ำ
นี่โมนกวางกวางลูก
กวาง
พ่อปลาปลา
ครับ
ดูดิปลาเยอะมาก
ปลาเยอะเลยเหรอ
ไม่ใช่ปลา
ปลาตั้งเยอะเลย
พ่อระวังอะไรตกไปในน้ำอ่ะ
อ่ะนู้นนู้นดูกวางนู้นลูก
ไปเอาน้ำมากินก่อนไหมตอนนี้ผมหิวน้ำ
ไม่ได้เอามาด้วย
แต่ตอนนี้ผมก็หิวมากแล้วนะ
พ่อหันปลา หันนมหางนมก่อน
ให้อาหารปลาไหมครับผม
พ่อพ่อหันปลาไหม
คอยดูคอยดู
หมดแล้วไงเรา
เออเอามือออก
พ่อหันปลาเถอะ
หาอาหารปลาเราก็ไม่ได้ซื้อมาหมดแล้วลูก
หมดแล้ว
ทำไมให้อาหารกะปลากันไหม
พ่อหันจ่ายเถอะ
ถ้ามันหิวน้ำไม่ไหว
อามันกลัว
นั่งก็นั่งอันนี้รอก่อนเดี๋ยว
อามันนน
นั่งนั่งตรงนี้เดินดูตรงนี้
จำนะพ่อพ่อขำเหมือนบ้าน
เหมือนเหรอเหมือนกวางที่บ้านเหรอลูก <laughs> โมน้องบอกเหมือนกวางที่บ้านเลย
เหมือนกันน่ะ
นี่บ้านใครเหรอ
บ้านเราที่ขี่เหรอลูก
ขี่มนล้มอ่ะ
ที่มอนขี่แล้วล้มเหรอลูก
เหมือนอะ
<laughs> อ่าลุกขึ้นลุกขึ้นมายืนไม่นั่งไม่นั่งลุก
ดูดิเหมือนบ้าน
เออเหมือนกวางที่บ้านเลย
มันมันมัน
ใช่เหมือนบ้าน
มันอะไรอยู่ข้างหลังอะ
บ้านน่ะเกียเนี่ย
มันอะไรอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ยนั่นนี่
มันอะไรอยู่ข้างหลังนะ
นี่ สองอัน
สามสี่ตัวเลย
ใช่เหมือนบ้านน่ะ ไม่โมน่ะ
โอ้นู่นเยอะเลย
มันอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ถ้าพูดดูดิ
มันตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะ
วาง
มอน
วางใหญ่น่ารักเลย เหมือนบ้านดังดัว
เดี๋ยวก่อนดิ
ไปดูนี่โอ้โหดูหงส์ไป
ไม่หง ของเด็ก
หวัดดี เอาจะเป็ดเลย อันนี้ของขาว
เฮ้ยดูดิบ้า
เห็นปลาไม่มีปลาคาร์ฟด้วย
นี่ ได้
อันนี้ของดำ
ดูดูเลย
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
หงมันทำอะไรเนี่ย
บ้า บ้า
อ้าวหงมันทำอะไรเนี่ย
ดูดิบ้า
มอนหงมันทำอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยนี่ดูดิบ้า
มอนเนี่ยหงมันทำอะไรก็ไม่รู้
ไหน
เนี่ย
ไหนอ่ะ
เอเอเต้าหู้ อันนี้ตัวใหญ่มาก
คุณดึงด้วยตัวใหญ่
เนี่ยพ่อมันดูตัวนี้ตัวใหญ่มากเนี่ย
ตัวใหญ่ ก็หาน้ำ หาน้ำต้อง
ดูสิลูก
อืม ผม
โอ้ยไปเอาไปดูนะก่อน อ๋อหงส์ตัวใหญ่มากเลย โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เห็นตั้งนานแล้วตอนที่พ่อถ่ายอยู่ตรงกระเป๋า
คือน้ำคือน้ำ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พ่อหิวข้าวไหมไม่หิว
ฮะ
หิวข้าวไหม แต่ยังไม่หิว โมถามเฉย
กินนี่ไหมอ่านี่ก็ได้ อ่า
ไม่มันขึ้นได้ เออเขาเห็นเขาขึ้นมานั่งกันหลายคน
อามน
ไม่วันเดี๋ยวมันจะพามันไป อืม
อามนขับด้วย
อืม เอามาขับมาคะแต่มันไม่ขับคันนู้น อืมไม่คะแต่มาขับคันนี้อ่ะ อ้าว คันนี้เขาล็อก
ดูลูกสาวลูกสาวนี่ ขับด้วยเหรอ
ให้มนขับ
นะ วิ่งเลยนะลูก
ใช่แน่แน่
อ้าวมันทำไม่ได้
มาไปลงมาลูกมา
ยังยังยัง มันไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะพามันไปเที่ยว
งงงงแล้ว งงแล้ว งงได้
อืม
ค่อยๆลงมาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก สี่
บึ้มบึ้มบึ้ม
ไปไปลูกไปเราไปดูที่อื่นต่อเลย
ไปไปไป
พ่อ
ตรงโน้นตรงโน้นตรงเตี้ยๆตรงพี่โมนู้นด้านโน้นลูก
นั่ง
ไปด้านโน้นเร็วไปตรงพี่โมนู้นเตี้ยหน่อยเร็ว
พ่อนั่งหน่อย
อุ้ย ฮัลโหล
พูดจริงด้วยเรา
มันสามารถเข้าไปได้เพราะตามระเบียบ
พ่อถามมนเล่นจริงค่ะ
ก็ลองเข้าไป <laughs> อ้าวคือเราก็ร้อนกันนะ นั่งพิชากันอันเนี้ย
พ่อมน เล่นทิ้งช้าตอน มันไม่ถึง พ่ออุ้มหน่อย คนอุ้มหน่อยมันไม่ถึงอ่ะ
แดดมันร้อนนะที่ลูกเอ้ย เนี่ยมันร้อนหนูจับโซ่ไหวเนี่ย
พ่อทำโซ่มันไม่รู้สึกโซ่เลยร้อนเลย
อ้าว พ่อ
มันร้อนนะสิลูก้
ได
กระต่ายมีหลายตัวเลย
เนี่ยไก่
ไปไปข้างโน้นข้างโน้น
มาดิมาดิ
โอ้ ดี
วันนี้ตัวนี้น่ารัก นี่
อ๋ออยู่บนชั้นดูสิ ไปดูข้างหน้าสิลูกหนูจะเดินมาทำไม
ตรงนี้ก็มีนะ
ไม่เอาไม่เอาลูกมันร้อนมันร้อนไม่เอาตรงแฉะนี่มาดูตรงชั้น นั่นเขาทำบ้านให้เป็นชั้นเลย
โอ้ปิดประตูอ่ะ
มาดูตรงนี้นี่นี่นี่เอ้ยมีอะไรให้กินไหม
น่ารัก
มือ
ไม่ถึง
หมอนหมอนหมอน
น่ารักอ่ะ
ย่าใดมีด้วย
สวยนะตรงนู้น
ย่าใด
อะไร
ไม่มีด้วย
อ๋อ
โอ้ยไป
ว้าว
ใหญ่เริ่ม
ใหญ่เริ่มเลย
อู้ทำไมหางยาวขนาดนั้นนะ
นกยูงก็หางยาว
พ่อกับมันดูยุงอ่ะ
ไงยังไงนกยูงลูกนี้ ว้าวหางสวยใช่ลูก
นกยุง
นะ
ก็เด็กเขาไม่มีกัน
มันไม่เอามันอยากดูมันไม่ชอบ
หมูไม่เปิดครับไม่เปิดลูกเดี๋ยวเขาออก นี่ดูว้าว
พ่อกับมันไม่ชอบ
ถ้าถ้ามันกลางมา
อืม
ถ้าถ้า
พ่อกับมันไม่ชอบ
ถ้า
ว้าวสวยไหมลูกนะ เห็นไหมลูกมีช้างศึกแล้วลำแพนแล้วลูก แล้วนกยุงลำแพน นั่น ว้าว นั่นนั่นนั่น
โอ้
นกยุงลำแพนลูกมันมันกำลังจีบมันกำ
มันเจ็บตัวแมวก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
จีบลูกมันจีบนะ
มันจีบอะไรอ่ะ
มันจีบตัวเมียไงข้างล่างอ่ะตัวเมียลูก ตัวที่มีหางยาวๆนี่สวยๆนั่นคือตัวผู้ว้าวสวยจังเลย
อู้ เฮ้ยมันหันหน้าให้เราถ่ายไง นกยูง หาง
สวยไหม มันสวยไหม
ก็ดูดิแบบแมวอ่ะ
ใช่
เนี่ย แบบนี้อ่ะ
ใช่
เออ
อาค่ะมันเหมือนมีตาเลย
กันนี่ไงก็ต้องมีตาที่
ไม่ดูเหมือนมีตาหลายอันเลยดู
เออใช่มันเหมือนมีตาใช่ไหมหาง
ไอ้ตัวขาวอ่ะ
อ่าตัวขาวนี่ก็เป็น
พ่อขา
ไอ้ลอยเดี๋ยวไว้เบอร์
<laughs> อะไรอ่ะมันอยู่มองไปไม่รู้เรื่อง
มันน่าจะรู้ภาษาจีน ไปเอาร่มกันแล้วเดี๋ยวคนมานั่ง
อ่ายืนยืนยืนข้างรถดีกว่าร่มลงไป
เอาว่าจะมีร่มๆแล้ว มันจะขึ้นรถอ่ะ อันเนี้ย
พ่อขามันขึ้นรถไหม
จะขึ้นอ่ะ เออ อืม โอ้ย
แค่
จับเกียร์เลยเป็น พ่อ ปี๊บปี๊บ
โอ้ ว้าวรถทหารจริงๆเลยนะเนี่ย
แต่มันหมดประจำการแล้ว
อยู่ข้างบนที่พี่มองโอ้โหนี่อ๋อมีแอร์ตรงนั้นด้วย
อุ้ยจริงด้วย
อืม
หรือว่าแต่ว่าเราไปดูข้างหลังกัน
อ๋อ
ข้างหลังมันเป็นยังไงอะ
พ่ออุ้มหน่อยโมโน
ขึ้น
ว้าวมนขับรถด้วย
จะขับรถด้วย
พี่โมมนขับรถ
พ่อค่ะ
โมขับโมไปเที่ยว
มนแบบ
โมไปเที่ยวไหนดี
นะพ่อ
โอเคเดี๋ยวโม เดี๋ยวโม เอาเกียร์รถไหลกัน เดี๋ยวกันดิ เอาใส่เกียร์ผิดอีก ไป เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่อยๆเลี้ยว เฮลิคอปเตอร์ไหมขึ้นขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันไหม
ไป
ฮะ อ๋อ อ๋อเหรอ นะ
โอ้มาขึ้นต่อลูกเร็ว ขึ้นไม่ได้ลูกเขาไม่ให้ขึ้นมา
ไม่อยากดูภายในก่อนดิ
เจอตรงนี้
ดูไม่ได้ลูก
ก็ไม่ให้เหยียบดูเดี๋ยวเขาเปิดกระจก เขาเปิดกระจก พ่อให้มัน ดิขึ้นยังไงต้องมาบนล้อ
มาจับยืน
ว้าว เราสามารถปีนเข้ามาได้
พ่อกับมนขี่
อู้
พ่ออยากขี่เฮลิคอปเตอร์
พอแล้วลูกว่า อ๋อ โน่น
ว้าว โอ้
พ่อมันดูดูอะไรอ่ะ
ไปอยู่ตรงพี่โมไปไปอยู่ตรงพี่โม
มาดู
ไม่เอา
เอ๊ะ